สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport วันนี้เรามาชมความรู้สึกแฟนอาเซียนหลังเห็นทีมชาติเวียดนามกดตุงตะข่ายใส่ทีมชาติญี่ปุ่น นัดแรกในศึกเอเชียคัพ 2023 นะครับโดยความยินดีและความภาคภูมิใจแฟนอาเซียนต่างยินดีและภาคภูมิใจกับผลงานของทีมชาติเวียดนามที่สามารถต่อกรกับทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งเป็นทีมชั้นนำของโลกเลยนะครับสู้ได้อย่างสูสีสนุกกันเลยทีเดียวซึ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าฟุตบอลของอาเซียนนั้นกำลังพัฒนาขึ้นอย่างมากโดยความหวังผลงานของทีมชาติเวียดนามก็ได้จุดประกายความหวังให้กับแฟนบอลอาเซียนว่าทีมฟุตบอลจากย่านอาเซียนสามารถประสบความสำเร็จในระดับโลกได้เช่นเดียวกันนะครับผลงานกระหึ่มจริงๆโดยความท้าทายผลงานนี้ของทีมชาติเวียดนามได้สร้างแรงกดดันให้กับทีมฟุตบอลจากย่านอาเซียนอื่นๆนะครับโดยเฉพาะทีมชาติไทยของเราว่าต้องให้พัฒนาฝีเท้าและพัฒนาฝีมือเพื่อยกระดับมาตรฐานฟุตบอลให้สูงขึ้นก็เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแห่งอาเซียนอยู่นะครับสำหรับเวียดนามวันนี้เรามาชมคอมเมนต์แฟนอาเซียนบนโลกโซเชียลมีเดียกันหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไรในเกมนี้ที่ทีมชาติเวียดนามกดตุงสกายใส่ทีมชาติญี่ปุ่นและสู้ได้อย่างสนุกสูสีถึงแม้จะแพ้ไปนะครับ4-2 เราเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่ 1ยินดีกับเวียดนามด้วยนะครับผลงานในวันนี้แสดงเห็นว่าฟุตบอลของอาเซียนนั้นกำลังพัฒนาขึ้นจริงๆคอมเมนต์ต่อไปนี่คือความฝันของแฟนฟุตบอลอาเซียนทุกคนที่เราอยากจะเห็นทีมฟุตบอลจากย่านอาเซียนเอาชนะทีมชั้นนำของโลกให้ได้แต่ถึงแม้จะแพ้ไปแต่คุณก็ทำได้ดีที่สุดแล้วทีมชาติเวียดนามสร้างแรงบันดาลใจให้เก็บทีมฟุตบอลจากย่านอาเซียนทีมอื่นๆให้พัฒนาฝีมือและสู้กับทีมชั้นนำของโลกได้คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามเล่นได้ดีมากนะแต่ญี่ปุ่นโชว์คลาสแล้วพยายามสู้ต่อในครึ่งหลังแต่ก็ต้านทานความแข็งแกร่งของญี่ปุ่นไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆสู้กันสนุกและสูสี คอมเมนต์ต่อมาเล่นดีๆมากครับเวียดนามผมหวังว่าจะได้รับผลที่ดีจากเกมนั้นนี้และประสบการณ์นะ ผมรักเวียดนามจากแฟนประเทศลาว คอมเมนต์ต่อไปว้าวนั่นเป็นเกมที่น่าทึ่งมากๆเคารพรักจากเวียดนามจากแฟนอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่เคยยอมแพ้เลยนะคอมเมนต์ต่อไปสู้ๆเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาการต่อสู้ที่ดีที่สุดสำหรับเวียดนามและญี่ปุ่นคอมเมนต์ต่อไปประตูที่1ของเวียดนามดีมากหวังว่าเวียดนามจะชนะคอมเมนต์ต่อไปไม่มีปัญหาทีมของเราทำได้ดีมากครอบครองบอลอย่างมั่นใจและบุกโจมตีการป้องกันที่แน่นหนาแต่ทีมญี่ปุ่นเก่งและมีระดับมากยินดีกับทั้งสองทีมเวียดนามและญี่ปุ่นสู้กันได้อย่างสนุกสูสีคอมเมนต์ต่อมามาเลยเวียดนามจากไทยคอมเมนต์ต่อไปสู้ๆนะคอมเมนต์ต่อมาทำได้ดีมากเวียดนามทำได้ดีจริงๆจากแฟนฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อไปการต่อสู้ที่ดีมากจากเวียดนามญี่ปุ่นดีเกินไปและผู้เล่นของพวกเขา เล่นใน 6 ลีกชั้นนำของยุโรปในฐานะผู้เริ่มต้น ไม่ใช่ในฐานะโปรโมเตอร์ป้ายชื่อ คอมเมนต์ต่อไปนักรบดาวทอง ว้าว ยอดเยี่ยมและน่าทึ่งมากๆ คอมเมนต์ต่อมาสุดยอดเกมของ AFC ครับ 2024 จากมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปเล่นได้ดีมากๆนะเวียดนามลุยเลยฟุตบอลจากอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีนะเวียดนามมอบผลงานที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งกับทีมญี่ปุ่น ให้เล่นได้อย่างสูสีเราทุกคนสนับสนุนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามเล่นได้ดีมากหวังว่าเราจะแสดงผลการแข่งขันที่ดีอีกครั้งจากอินโดนีเซียในนัดต่อไปสู้นะ คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามเล่นดีมากกับญี่ปุ่นขอชมเชยจากใจจริงๆจากแฟนประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปเวียดนามก็เล่นได้เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยพูดไม่ออกเลยคุณภาพฟุตบอลของญี่ปุ่นซึ่งดูเขาแล้วก็เล่นเหมือนเพลินตาจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปการต่อสู้ที่ดีของเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามเล่นได้ดีฉันหวังว่าฟุตบอลย่านอาเซียนจะพัฒนาไปด้วยกันคอมเมนต์ต่อไปเวียดนามทำได้ดีมากพวกเขากำลังเล่นกับแผนและมั่นใจมากทำได้ดีมากนะเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีอินโดและประเทศไทยพร้อมกับมาเลเซียคอมเมนต์ต่อไปเวียดนามแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งกับทีมชาติญี่ปุ่น และใกล้ที่จะยันเสมอได้นะ ขอให้คุณโชคดีในเกมต่อไปนะเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่สามารถชนะญี่ปุ่นได้แต่ฉันหวังว่าจะไปชนะอิรัก และผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้คอมเมนต์ต่อมาเป็นเกมที่ดีของเวียดนามนี่คือคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แฟนๆจากย่านอาเซียนนะครับหลังเห็นทีมชาติเวียดนาม เล่นได้อย่างสูสีกับทีมระดับโลกอย่างญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเกมนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าคุณภาพของญี่ปุ่นนั้นยอดเยี่ยมจริงๆนะครับสำหรับเกมต่อไปนะครับทีมชาติเวียดนามจะพบกับทีมชาติอิรักส่วนทีมชาติญี่ปุ่นจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียโดยทั้งสองเกมจะแข่งขันกัน ในวันที่ 19 มกราคมนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ญี่ปุ่นขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ